สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหกจุดหนึ่งแปด จุด ลดลงไป แปดจุดสองเก้า จุด หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มการแพทย์ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ขนส่ง ไอ ซี ที ค้าปลีก และก็กลุ่มธนาคาร โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ INET บวกขึ้นมา หกจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอฟ อี ซี บวกขึ้นมา สี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ ที บวกขึ้นมา สองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ก็หุ้นต่างๆเหล่านี้ได้รับแรงหนุนมาจากมาตรการภาครัฐที่จะหนุนกิจการในส่วนของ Data Center แล้วก็ Cloud ทางด้านของ ดับเบิลยู พี เอช วันนี้ขึ้นไปชน Ceiling บวกไป ยี่สิบเก้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าผลประกอบการในไตรมาสสองปีหกห้านี้จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ก็ได้รับอานิสงส์จากการเปิดประเทศ ซึ่งก็จะช่วยหนุนลูกค้าต่างชาติให้เข้ามาใช้บริการเพิ่มขึ้น แล้วก็ยังมีเรื่องของโรงเรียนที่กลับมาเปิดเรียนตามปกติก็น่าจะหนุนให้มีจำนวนผู้ใช้บริการกันมากขึ้น ทางด้านของ ซี เอ็ม อาร์ วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้รับอานิสงส์การเปิดประเทศเช่นกัน ซึ่งก็น่าจะช่วยหนุนลูกค้าต่างชาติให้เข้ามาใช้บริการเพิ่มมากขึ้น ทางด้านของ วี ไอ เอช ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มีการเตรียมที่จะขยายพื้นที่รับคนไข้ทั่วไปเพิ่ม ซึ่งก็น่าจะช่วยให้ผลประกอบการและก็อัตรากำไรนั้นเติบโตได้ในระดับสองหลัก ทางด้านของ แอล พี เอช วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าทางด้านของจำนวนผู้ป่วยต่างชาตินั้นจะฟื้นตัวกันขึ้นมา แล้วก็น่าจะหนุนให้รายได้ทั้งปีในปีนี้เติบโตได้ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีการลงทุนกว่าพันล้านบาทในการสร้างโรงพยาบาลเฉพาะทางอีกด้วย ทางด้านของ ที เอฟ ไอ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็มาจากแรงเก็งกำไรในเรื่องของผลประกอบการไตรมาสสองปีหกห้าที่คาดว่าจะกลับมาฟื้นตัวกันได้ ทางด้านของ เอ ซี ซี วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ก็มีการขายหุ้นสระบุรีโซล่าคิดเป็นมูลค่ากว่า สองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท ซึ่งก็น่าจะทำให้สามารถที่จะรับรู้กำไรพิเศษได้ในไตรมาสสองปีหกห้านี้ ทางด้านของ ซัสโก้ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงมาจากเรื่องของความคาดหวัง แล้วก็แรงเก็งกำไรเรื่องของผลประกอบการ ในปีนี้ที่คาดว่าจะเติบโตได้แรง ส่วนทางด้านของ เอส ดี ซี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ก็ผู้บริหารนั้นคาดว่าผลประกอบการในปีนี้จะฟื้นตัวได้อย่างชัดเจน ก็ได้แรงหนุนมาจากธุรกิจ ดี ที อาร์ เอส แล้วก็ธุรกิจ Digital Content and Service ที่จะเติบโตได้อย่างโดดเด่น ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ คอมเซเว่น ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าถูกขายกันออกมา เนื่องจากว่าจะหลุดจากการคำนวณเซ็ตห้าสิบในรอบครึ่งปีหลังของปี หกห้า นี้ ทางด้านของ Ford Corporation ราคาหุ้นติดลบไป เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการขายทำกำไรกันออกมาเช่นกัน หลังจากช่วงก่อนหน้านี้ก็มีการเก็งกำไรทั้งเรื่องของผลประกอบการ แล้วก็การได้เข้าคำนวณดัชนีเซ็ตร้อยในรอบครึ่งปีหลังของปีนี้ ทางด้านของ Wise ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาเช่นกัน หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ก็เก็งกำไรเรื่องของผลประกอบการไตรมาสสองปีหกห้า แล้วก็ยังเก็งกำไรเรื่องของการ spin off บริษัทย่อยเข้าตลาดหลักทรัพย์อีกด้วย ทางด้านของ ซี เอ็น ที ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการปรับเป้ารายได้ในปี หกห้า นี้เหลืออยู่ที่ หกพันสองร้อย ล้านบาท จากคาดการเดิม หกพันห้าร้อย ล้านบาท เนื่องจากว่าชนะงานประมูลค่อนข้างจะน้อย ทางด้านของ ที ดับเบิลยู พี ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากช่วงก่อนหน้านี้เก็งกำไรกันเรื่องของ valuation ที่ยังถูกอยู่แล้วก็ปันผลที่สูง ทางด้านของ อาร์ ซี แอล ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากดัชนีค่าระวางเรือที่ปรับตัวลดลง ทางด้านของ ซี พี แอล ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่เก็งกำไรในเรื่องของผลประกอบการในครึ่งปีหลังคาดว่าจะเติบโตได้อย่างโดดเด่น แล้วก็ได้ประโยชน์จากเงินบาทที่อ่อนค่า ส่วนทางด้านของ พี อาร์ จี ราคาหุ้นติดลบไป สิบเอ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงหัวติดลบไป หกจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ สุธาติดลบไป หกจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการถูกขายทำกำไรออกมาเช่นกัน และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ